เป็นหนึ่งในสิบอุตสาหกรรมเป้าหมาย ที่เป็นกลไกการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคต เป็นมาตรการระยะยาวที่จะกำหนดทิศทางการปรับโครงสร้างด้านการผลิต ทั้งเกษตร อุตสาหกรรม บริการของประเทศให้มีประสิทธิภาพ มีความสามารถในการแข่งขัน คือ หนึ่ง ห้องปฏิบัติการ การบินจำลอง Cabin Mock-up สอง ส่วนเรียนรู้ Terminal และ สาม ส่วนเรียนรู้ เอ วาย Aviation Management System ด้วยเหตุดังกล่าว มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จึงได้จัดสร้างศูนย์การเรียนรู้ดังกล่าวขึ้น
ก็ค่อยๆพัฒนานะครับ กัมพูชาเองก็ยังยังพัฒนาได้ไม่เท่าเรา เพราะฉะนั้นถ้ามีครอบครัวที่มีศักยภาพก็จะสามารถมาเรียนได้ สิ่งที่ผมมองภาพก็คือว่าในต่างประเทศนั้นด้วยในกลุ่มเนื่องเนื่องจากว่าเป็นนักเรียนนานาชาติการใช้จ่ายในเรื่องของหน่วยกิตหรืออะไรก็แล้วแต่เราเอง ผมคิดว่าก็จะมีเป็นที่เป็นที่เรียนที่มหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยสยามภาคพื้นหรือหน่วยบริการก็จะเรียนที่จตุจักร
ครับในพื้นที่ของ CMRU Terminal ของห้องจำลองปฏิบัติการทางการบิน พร้อมกันนี้ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมเป็นสักขีพยานเชิญครับ
ครับและ
และทางมหาลัยของมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ก็ยังมุ่งหวังให้สถานที่แห่งนี้เป็นศูนย์กลางการเดี๋ยวให้นักศึกษาทางนี้ก็ได้ค่ะไว้เอามาท่านค่ะ แล้วก็เป็นโลโก้ของสายการบิน CMRU Airline ของเราโครงการธุรกิจการบินค่ะ ก็คือ
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบิน CMRU Airline เที่ยวบินที่ ซี เอ็ม หนึ่งสี่แปด พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปกรุงเทพมหานคร ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออกหมายเลข หกสิบสอง โปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออกหมายเลข หกสิบสอง ขอบคุณค่ะ Please board at gate number sixty-two.
วิดีโอเสร็จแล้วเราจะพาทุกท่านเดินชมภายในนะคะ
เข็มขัดที่นั่งครับ
ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ไฟนี้จะช่วยนำทางไปสู่ทางออกฉุกเฉิน
The nearest exit, which may be behind you.
ยินดีจะนั่งครับ
With the Pride of the North is also